ข้อที่ 1 เขาให้มาครบแล้ว อันนี้คือสูงเอียงนะ ครูไปใส่ผิดตำแหน่งไปหน่อย ข้อนี้ให้หาผิวข้าง ผิวข้างคืออะไร ผิวข้างก็คือเศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบฐาน และคูณความสูงเอียง สูงเอียงนะ โอเค สูตรให้มาครบแล้ว เพราะฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านทุกด้านยาวเท่ากันคือ 10 ดังนั้นพื้นที่ผิวข้าง ก็เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบฐานในที่นี้ 10 บวกกัน 4 ตัวหรือ 4 คูณ 10 แต่ถ้าเป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าคูณ 4 ไม่ได้นะ เพราะฐานความยาวแต่ละด้านไม่เท่ากัน โอเคไหม ดูฐานมันด้วย แต่ให้เรารู้ว่าความยาวรอบฐานก็คือนำความยาวด้านของฐานแต่ละด้านมารวมกันทุกด้าน คูณสูงเอียงให้มาแล้วคือ 15 ตัด ตอบ 300 หน่วยคือตารางหน่วย เท่านี้แทนค่าจบ โจทย์บางข้ออาจจะไม่ได้ง่ายแบบนี้ แต่ว่าก็ใช้สูตรเช่นเดียวกัน ข้อนี้เป็นพีระมิดฐานห้าเหลี่ยม ฐานห้าเหลี่ยมเหมือนกันเลย สี่เหลี่ยม พีระมิดที่หาพื้นที่ผิวข้าง สูตรเดียวกันหมด ขึ้นอยู่กับว่าฐานเป็นรูปอะไร ก็ปรับเปลี่ยนเอา อันนี้ให้มาแล้ว ฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า มุมเท่า แสดงว่ายาวด้านละ 6 หมดเลย ให้สูงเอียงมาแล้วคือ 8 สูตรของมัน พื้นที่ผิวข้าง เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบฐาน เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีอยู่ 5 ด้านเท่ากัน ด้านละ 6 ก็คูณเข้าไป สูงเอียงก็คือ 8 สูงเอียงคือความสูงของด้านนะ อย่าลืม ค่อยมาแล้ว เราก็คิดไป ได้เท่าไหร่ ได้ 120 ตารางหน่วย ต่อ ข้อ 2 ใหญ่ ให้หาพื้นที่ผิวของพีระมิด พื้นที่ผิวประกอบไปด้วย 2 ส่วนคือฐานและด้านข้าง โอเคไหม ดังนั้นสูตรใหญ่ก็คือพื้นที่ผิวเท่ากับพื้นที่ฐาน บวกพื้นที่ผิวข้างรู้อยู่แล้วก็คือเศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบฐาน คูณสูงเอียงหรือ L แทนค่าลงไป ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้าน บวกเศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบฐาน ความยาวรอบฐานมีอยู่4ด้านที่ยาวเท่ากันก็คือ4คูณ6คูณสูงเอียง ทีนี้สูงเอียงไม่ได้ให้มา แต่ให้สูงตรงมาหาสูงเอียงได้ เพราะสูงตรงคือความยาวที่ลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐาน พอตั้งฉากเสร็จแล้ว มันเลยเกิดสามเหลี่ยมมุมฉากเกิดขึ้น แล้วไอ้ตรงที่มันเป็นตรงนี้เนี่ย เราเรียกว่าสูงเอียงนั่นเอง ดังนั้นเราเลยได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากเกิดขึ้นมา หา L ได้ไหม หาได้ เพราะอะไร ตรงนี้รู้แล้วคือ4 ตรงนี้รู้แล้วก็คือ3นั่นเอง เพราะมันแบ่งครึ่งฐาน ตรงนี้ฐานคือ6 แบ่งครึ่งก็คือ3 3 4 ตรงนี้ก็ต้องเป็น5 ทฤษฎีบทพีทาโกรัส 3 4 5 เป็นเลขที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว ดังนั้น L ของเราก็คือ 5 แทนค่าลงไป คิดเลขเหมือนเดิม 36 บวกกับ 2 ตัด ตัด ก็ได้เป็น 12 คูณ 5 เป็น 60 เท่ากับ 96 หน่วยคือตารางหน่วยเหมือนกัน พื้นที่ก็คือตาราง มาดูข้อ 3 เป็นโจทย์ปัญหากันบ้าง การทำโจทย์ปัญหาต้องวาดรูปทุกครั้งเพื่อที่เราจะวิเคราะห์โจทย์ แต่ถ้าบางข้อไม่ต้องวาด คิดออกก็ทำได้ไม่เป็นไร จงหาความยาวของสูงเอียงของพีระมิด หาความยาวของสูงเอียงก็คือหาสูงเอียงนั่นแหละ ของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส วาดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน วาดคร่าวๆ พอให้เราเห็นรูป ฐานยาวด้านละ 40 ให้อะไรมาอีก ให้สันยาว 29 เซนติเมตร ให้หาสูงเอียง สูงเอียงคืออะไร ก็คือตรงนี้ ความสูงของด้านข้าง ทีนี้ โจทย์บางข้ออาจจะไม่ต้องใช้สูตรพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวข้าง เราวิเคราะห์โจทย์เอา โจทย์ให้หาสูงเอียงใช่ไหม ให้สันมา ให้ฐานมา ยาว 40 ด้านนี้แสดงว่าด้านนี้ก็ยาว 40 ทำไมครูถึงมาเขียนด้านนี้ เพราะจะให้ดูว่าสันคือตรงนี้ใช่ไหม สูงเอียงก็คือตรงนี้ ฐานที่เราได้คือตรงนี้ ต้องการหาสูงเอียง คือ ตรงนี้ลากลงมาตั้งฉากกัน เกิดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเกิดขึ้น แสดงว่าใช้ความรู้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสอีกแล้ว ตามหลอกหลอนเราตั้งแต่ม.2 ทฤษฎีบทพีทาโกรัส c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c คืออะไร ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ 29 กำลังสอง a กำลังสองตรงนี้แบ่งครึ่งก็เป็น 20 เป็น 20 กำลังสองบวก l กำลังสองคือด้านที่เราต้องการหา 29 กำลังสองคือ 841 20 กำลังสองคือ 400 บวก l กำลังสอง ดังนั้น l กำลังสองก็มีค่าเท่ากับ 841 ลบกับ 400 เท่ากับ 241 คือ l กำลังสอง แต่เราต้องการ l เดียวนี่ ก็คือต้องถอดรูท ถอดรูท 241 ก็คือ 21 ดังนั้นความสูงเอียงของเราก็สูง 21 เซนติเมตร ตอบเลย บางข้อไม่ได้ให้หาพื้นที่ผิวข้าง ไม่ได้หาพื้นที่ผิว แต่ให้หาส่วนประกอบของพีระมิด ก็หาได้จากความสัมพันธ์ของรูป เราก็เลยต้องวาดรูปออกมาเพื่อเราจะมองภาพออก โอเคไหม อาจจะต้องประยุกต์เรื่องอื่นๆเข้ามาด้วย ดังนั้นเราก็ต้องดูเอานะ ข้อ 4 พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส วาดรูปฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนเดิม ให้ยาวด้านละ 18 มีสูงเอียง ทีนี้ให้สูงเอียงมา 15 ต้องระบุ เวลาวาดรูปก็ต้องระบุตำแหน่งให้ถูกต้องด้วยนะ ให้หาอะไร ให้หาสูงตรง สูงตรงคือจุดที่เส้นที่ลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐาน ทีนี้ให้ฐาน ให้สูงเอียง ให้หาสูงตรง คล้ายกับข้อเมื่อกี้เลย แต่ข้อเมื่อกี้ให้สัน ให้หาสูงเอียง คล้ายกันเลย คล้ายกันยังไง ก็คือใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเหมือนกัน ลากลงมาตั้งฉากปุ๊บ มันพอเวลาเราลากไปตรงจุดที่ฐานตรงนี้เนี่ย มันก็จะแบ่งครึ่ง และตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ 15 ตรงนี้เราก็ต้องรู้อยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะมันมาแบ่งครึ่งตรงนี้ ฐานมันคือ 18 แบ่งครึ่งก็คือ 9 ตรงนี้ก็คือ 9 ตรงนี้ 9 ไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่เอา โอเค เขียนตำแหน่งผิด แต่ว่าความยาวเท่ากัน ดังนั้นสิ่งที่เราได้คือตรงนี้ สิ่งที่เราต้องการคือความสูงตรงนี้ อันนี้คือ 15 อันนี้คือ 9 เหมือนเดิมคิดเลขเลย ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก c บวก b กำลังสอง c กำลังสองก็คือ 15 กำลังสอง a กำลังสองก็คือ 9 กำลังสอง b กำลังสองก็คือ h กำลังสอง คิดเลขเหมือนเดิม ได้เท่านี้ ก็ได้ h กำลังสองเท่ากับ 225 ลบกับ 81 เท่ากับ 144 แต่เราต้องการอะไร เราต้องการความสูง ก็คือ h เดียว ถอดรูท 144 คือ 12 ดังนั้นสูงตรงของเราก็คือ 12 เซนติเมตร โอเคไหม มาดูต่อข้ออะไรดี ข้อ 6 พีระมิดฐานห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ด้านเท่ามุมเท่าคืออะไร ก็คือด้านทุกด้านยาวเท่ากัน มุมทุกมุมมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเราก็จะได้ด้านนี้ 6 6 6 6 หมดเลย เป็นพีระมิด คร่าวๆประมาณนี้ ให้สูงเอียงคือ 4 เซนติเมตร สูงเอียงก็คือความสูงของด้านข้างคือ 4 ถามหาผิวข้างของพีระมิดง่ายเลย เพราะอะไร ให้ฐานมายาวเท่าไหร่ ให้สูงเอียงมา ไม่ต้องหาอะไรเพิ่มเลย แทนค่าได้เลย เพราะสูตรพื้นที่ผิวข้างต้องการแค่ความยาวรอบฐานและสูงเอียงเท่านั้น ไม่ว่าฐานจะเป็นรูปเหลี่ยมอะไร สูตรเดียวกันทุกข้อ ดังนั้น พื้นที่ผิวข้างเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบฐาน คูณสูงเอียงหรือ L ให้มาหมดแล้วนี่ก็คูณเข้าไปเลย ความยาวรอบฐาน 6 บวกกัน 5 ตัวหรือ 5 คูณ 6 เพราะเขาบอกว่าด้านมันเท่ากัน L คืออะไร สูงเอียงให้มาแล้วคือ 4 ก็คิดเลข 5 6 30 คูณ 2 ก็เป็น 60 60 ตารางเซนติเมตร แค่นี้เรียบร้อย ตอบ โอเคไหม ลองไปข้อที่ ลองข้อนี้ละกัน ข้อนี้ต่อ จงหาพื้นที่ผิวของพีระมิดตรง พีระมิดตรง ครูสตันไปแป๊บหนึ่ง ก็คือเราเรียนพีระมิดตรงนั่นแหละนะ มันมีทั้งเอียงและตรง แต่เราเรียนตรง เขาระบุว่าหาพื้นที่ผิวของพีระมิดตรง ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้าน ความยาวด้านให้มาแล้วคือ 24 ความสูงให้มาคือ 9 เซนติเมตร ให้หาพื้นที่ผิวแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือฐานและผิวข้าง เหมือนเดิมเลยสูตรพื้นที่ผิวเท่ากับพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้าง แทนค่าลงไป พื้นที่ฐาน 24 คูณ 24 บวกพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างสูตรอะไรเมื่อกี้นี้เลย เศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบฐาน ความยาวรอบฐานใส่เลยได้ไหม ใส่ได้เขาให้มาแล้ว มีอยู่4ด้าน ก็4คูณ24 คูณ สูง สูงอะไร สูงเอียง แต่ในข้อนี้ให้สูงตรงมา เหมือนเดิมหาสูงเอียงใช้พีทาโกรัส หาด้านนี้ ด้านนี้คือ 12 พอแบ่งครึ่ง 24 ดังนั้นก็มี 9 มี 12 ใช้พีทาโกรัส c กำลัง2ก็คือ 9กำลัง2 81 บวก 144 เท่ากับ 225 ก็เหมือนกับข้อที่เราคิดเมื่อกี้นี้ ดังนั้น c เดียวก็คือ 15 ถอดรูทเรียบร้อย c คืออะไร c คือสูงเอียง ก็แทนค่าลงไป สูงเอียงของเราคือ 15 เห็นไหม แล้วเราก็คิดเลขปกติเลย 24 คูณ 24 ก็คือ 576 บวกด้วยเศษ1ส่วน2 ตัดไป 12 4 48 คูณ 15 720 บวกกับ 576 ก็คือ 1,296 หน่วยคือตารางเซนติเมตร เท่านี้ โอเคไหม ทบทวน